สำหรับโครงการนะครับที่ผมได้รับทุนอุดหนุนจากทางสวกนะครับตอนนี้ก็แบ่งออกเป็นสี่โครงการนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปัจจุบันนะครับซึ่งทั้งสี่โครงการเนี่ยเป็นเป็นโครงการที่พัฒนาหรือลดข้อจำกัดในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในช่วงของกลางน้ำโดยงานของเราเนี่ยก็เริ่มจากการพัฒนาเครื่องจักรแปรรูปที่เหมาะสมกับผู้ใช้ การออกแบบผังโรงงานที่ตอบโจทย์มาตรฐานความปลอดภัยนะครับและการออกแบบขบวนการผลิตนะครับซึ่งสามอันเนี้ยเรามีให้เกษตรกรเนี่ยมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน ทำให้เกิดการพัฒนาไปร่วมกันทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติของต้นน้ำปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้เนี่ยได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับในส่วนของกลางน้ำของเราเนี่ยก็ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับแล้วก็ปลายน้ำอย่างที่อย่างที่เห็นในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับก็จะมีเครื่องดื่มของดอยคำ งานวิจัยของผมเนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยที่เกิดการขยายผลจริงให้กับเกษตรกรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถผลิตหรือเป็นแหล่งในการแปรรูปชาดอกไม้ได้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นต้นแบบให้กับ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงอีกสามสิบแปดแห่ง ปัจจุบันนะครับ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะเนี่ยก็สามารถอบแห้งดอกเก๊กฮวยและดอกคาวไม้เนี่ยได้เฉลี่ยแล้วปีละหนึ่งร้อยตันสดนะครับหรือคิดเป็นมูลค่ากระจายให้เกษตรกรนะครับเบื้องต้นเนี่ยประมาณสิบล้านบาทต่อปีก็ส่งผลทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับโดยข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็คือเกษตรกรเจ็ดร้อยคนเนี่ยก็จะมีรายได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนในช่วงระยะเวลาการเก็บเกี่ยว